ของมิน
โธ่
จะบอกว่าทัวร์ map อื่น
ขายน้ำก็หมดแล้ว
อื่นก็มีแล้ว map อื่นมีอะไร
ไม่
ต้องไปหา map นั้น
คนที่ทำข้าขายหน้า
รอประตูไม่เอาไม่เอา
คือเซียนสุขสันต์ตัวปลอมต่างหาก
ไม่เอาไม่เอา
เจ้านั่นให้ฉายาเซียนสุขสันต์มัวหมอง
เอ้ยอันนี้ไม่สุขสิอินนะ ไปเยียบจากกองสุขสิ
ต้องสืบให้รู้ว่าเป็นใคร นี่ ท่านดูสิ
โอ้ my god เจ้าตูด
เขาว่าท่านจะเสียหายแบบนี้แล้วจะไม่สืบหาตัวด้วยกันเหรอ
เอ้ย ซ่อนแอบดีกว่า เอางี้แหละ
ไม่ว่า
ซ่อนแอบ เด็กดีดังยาสูง
ไม่ว่างก็ไม่ง้อ
นี่อันนี้
สืบหาเองก็ได้
อันนี้เ
น้ำตา
คุณชาย
อธิษฐานลาลักลา
ชาย บ่าวได้ตามที่หนังสือภาพ
ชาย
ที่วาดโดยเซียนสุขสันต์ตัวปลอมจนหมดทั้งเมืองอวิ๋นเหยาแล้ว
อะไรอาวรณ์
และจับเจ้าของร้านที่ขายหนังสือภาพเหล่านั้นทุกคนแล้ว
ใครจะเป็นนะครับ ตอนนี้ไปดูกัน
จะไม่มีใครได้เห็นหนังสือภาพเหล่านั้นอีก
อุ้ยไอ้เหี้ยออกแล้วลงไม่ดีนะ
ต้นตอมาจากไหน
ตัวแต่เสียการแล้วเดี๋ยวเราจะทำของผม
เรื่องนี้ บ่าวล้มเหลวเอง
กินลิ้นมิน
บ่าวตามสืบทั่วเมืองแล้วแต่ไม่พบต้นตอเลย และอีกอย่าง
โอ้สผมไม่ดีไม่ดีไม่ได้
มีอะไรอีก เมื่อครู่บ่าวเพิ่งเห็น ว่ามีหนังสือภาพเล่มล่าสุดปรากฏขึ้นในจวนแบบสดๆร้อนๆ
อืม
เรื่องลับๆของผู้หญิงน้อยแห่งอวิ๋นเหยา นางเอะอะโวยวายอย่างไร้เหตุผลทั้งยังรังแกคุณหนูซ่ง
อืม
เรือนวสันต์
อืม อืม ใครตาย
เรือนวายุ นางเอะอะโวยวายอย่างไร้เหตุผลทั้งยังรังแกคุณหนูซ่ง
นาที่
ชายใหญ่โง่เขลา
อืม
ชายรองอัปลักษณ์
โอ้
ฮะ
ฉันน่าทำอะไร
เจ้านี่ต่ำช้านะ
กิน ฉันน่าทำอะไร
กล้าปรักปรำข้าถึงเพียงนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวเกี่ยว ในซ่อนแอบก่อนซ่อนแอบกับสีต้องฝึก
ข่าวลือแพร่สะพัดอีกแล้ว ผู้คนโจษกันเรื่องที่ผู้หญิงน้อย เป็นลมลงพับต่อหน้าคนหมู่มาก
โยโย
เลยบังอาจมาสวมรอยเป็นเซียนสุขสันต์กันนะ
โฮโย
เรื่องปล่อยข่าวลือน่ะไม่เท่าไหร่
นี่ไม่สุดสิบเอ็น
แต่ว่าห่วยเป็นบ้าเลย
เปียจากกองสูงสิบเอ
ทำให้ฉายาเซียนสุขสันต์ต้องแปดเปื้อน
ฟาเป
ผู้หีญิงน้อย
ยจากกองสูงสิ
หมายความว่ายังไงเจ้าคะ อ๋อ หมายความว่า พี่ดูสิ ดูที่เจ้านั่นว่าคุณชายใหญ่สิ น่าเกลียดมากแบบนี้มันดูหมิ่นเกียรติและศักดิ์ศรีของตระกูลหลี่ชัดๆเลย
ขอบคุณ ตึงตึงตอง
ดูภาพนี้สิ
ตองตึงตอง
คนอื่นๆวาดออกมาซะเหมือนหมูเลย
สีขาว นี่ไปดูเพื่อนก่อน
จะมีก็แต่
นี่ อะไร โอ้ แล้ว
คุณหนูซ่งผู้งามเพียบพร้อมแต่กลับถูกแย่งไปมา
ที่แท้เป็นเจ้าเองอย่างนั้นเหรอ
โอ้ my god
คุณชายใหญ่กำชับว่าต้องให้ผู้หญิงพักผ่อนในเรือนห้ามออกไปข้างนอก นางหยามข้าเซียน เซียนสาวผู้หรรษาอย่างข้าสงซีรั่ว
เน็ตไม่ดีนะ
จะปล่อยไว้ได้ยังไง เข้าไปนะ
เดี๋ยวคนนึงอยู่ข้างล่างอะหรือว่าไม่ใช่
เอาหนังสือมาคืนด้วย ผู้หญิงน้อย
เน็ตผมไม่ดี โอเค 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god พระเจ้าจอร์จ
ชุลี่ เจ้าว่าข้าควรวาดภาพอะไรต่อดี
โอ้ยออกแล้ว
บอกว่าแบบนี้ไม่เหมาะนะเจ้าค่ะ
น่าเชื่อ
ไม่เหมาะตรงไหนกัน
ไม่ดีจน ทำให้ตัวเองออกสองรอบ
สงซีรั่วทำเหมือนคางคกขึ้นวอ ทำไมข้าจะเปิดเผยธาตุแท้นางไม่ได้
แต่เรื่องนี้มีผลโดยตรงกับชื่อเสียงของสกุลหลี่ ที่นายท่านกับฮูหยินไม่แสดงความโกรธออกมา เพราะพวกท่านทราบว่าหนังสือภาพมาจากฝีมือคนในจวน จึงไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นบางทีพวกเขาอาจจะสืบหาตัวคนวาดอยู่ก็ได้
โอ้ my god ไปเล่นฟอร์อีลาวาดีกว่าเขียด
หากพวกเขาจับได้ต่อให้ฐานะคุณหนูสูงส่งจนตระกูลหลี่ไม่กล้าเอาเรื่อง
ฟอร์อีลาวา ทำไมต้องเป็นฉัน
แต่เราก็อยู่ในจวนพวกเขา คุณ หนูจะมองหน้าพวกเขายังไง
No no no
จงทิน ที่แท้เป็นเจ้านี่เอง ข้าเปล่านะ
Oh my god
เราอะไรกัน ข้าแค่ทักทายเจ้าเฉยๆนะ โอ้ข้าไม่ได้พูดกับเจ้า ข้าพูดกับชุนลี่ต่างหาก
ไม่เล่นเกม
อ๋อ
ดูอันนี้ก่อน ว่ามีอะไรเล่นดูตัวก่อน
วาดภาพว่าห่วยแล้ว พูดโกหกยิ่งห่วยกว่า พูดอะไรนะไม่เห็นรู้เรื่องอย่าทำขายซื้อ จะดูหนังสือภาพนี่ดูภาพตัวเองสิ
โอ้ my god อ่านภาษาอังกฤษเป็นด้วย
ดูภาพใต้หรูเอ๋อสิ แล้วดูภาพข้าสองซีรั่วสิ
แต่
ทั้งเล่มมีแต่ภาพของเจ้าที่งามที่สุด
ยังมี Minecraft นี้อยู่
มีเจ้าคนเดียวที่ถูกเขียนยกย่องชมเชย
เล่น Minecraft นี้กว่า
แม้แต่คนวาดยังดูออกว่าเป็นฝีมือเจ้าซ่งชิง
ปลูกต้นไม้ด้วยล่ะ
แต่ข้ามองว่าหนังสือภาพนี้ต้องเป็นของแท้ ยอมรับมาเถอะเจ้าอิจฉาที่ข้าสวยกว่าใช่ไหมล่ะ ซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง ถ้าแน่จริงก็อย่าเอาแต่หมกเม็ดสิ เอาคืนมา
เราจะมาลองระเบิด
จิตรกรซ่งได้ปล่อยผลงานใหม่แล้วสินะ ดูสิ ยังวาดไม่เสร็จเลย เอาคืนมานะ ทีนี้จะวาดยังไง
เอาระเบิดเป็นก้อน
ใช่เขาวาดเองล่ะ เจ้าคืนได้หรือยัง ได้ ดีแล้วที่ยอมรับ แต่ถ้าเจ้าสารภาพผิดต่อหน้านายท่านกับฮูหยิน และล้างมลทินให้กับคนตระกูลหลี่ได้ข้าจะยกโทษให้ เจ้าจอมมารยาหวังสูงคิดแย่ง ว่าที่สามีของข้า
และได้
ข้าเลยต้องวาดภาพเพื่อเผยธาตุแท้เจ้าให้ทุกคนรู้ไง ฮึดูคุณธรรม นั่นจอมมารน้อยนี่เจ้ามัน ไหนๆเจ้าก็รู้แล้วว่าเป็นฝีมือข้า ถ้าเจ้ายอมเลิกกับคุณชายใหญ่ ข้าจะสัญญาไม่เอาเรื่องเจ้า และล้างมลทินให้ ข้าก็อยากเลิก แต่เจ้าถามคุณชายใหญ่ดูเถอะว่าเขาน่ะอยากเลิกกับข้าหรือเปล่า
การโฆษณาสามเรื่อง
ได้ ในเมื่อคุณหนูซ่งไม่ยอมบอกความจริงงั้นข้าจะประกาศความจริงให้ทุกคนรู้เอง เดี๋ยวสิ เดี๋ยว อะไร ข้าบอกให้เอาคืนนะ เอามา
นี่ไง ได้แล้ว ได้หนึ่ง
เจ้าบังอาจตบข้าเหรอ
แล้วก็จุดระเบิด ว่าจะเป็นแรงแค่ไหน
ปล่อยข้านะ
หัวผม
โอ้ทำลายได้ง่ายมากเลย
หัวแม่ หัว
งั้นจะเอาเป็น
มีความเกรงใจแน่
5 ลูก
กินขนมเหี้ยป่านเด็กหนุ่ม นางกลับขึ้นมาก่อน
วิ่งไปไหนกันนะ
มาเบิ่งหลักฐาน
รู้ว่าจะเกิดเรื่องบางอย่าง
โอเค
ไปดูเถอะ ปล่อยเดี๋ยวนี้ ตาย
อู้
ข้ากอดทำไมเล่า
โอ้ my god
ทะเลาะอะไรกัน พอได้แล้ว
นี่คือแมปที่ผมสร้าง
เรื่องนี้จะไม่เกี่ยวถอยไป
เอง จะระเบิดให้เละเลย
หยุด
อื
อยู่ได้แล้วหยุดเรื่องการหยุด
ม
เจ้า นางชอบลงไปเองสิ พูดยังไงเพราะว่า ใครก็ได้ด้วยที ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ข้าว่ายน้ำไม่เป็นเลยไม่ช่วย ใครว่ายน้ำเป็นมาช่วยหน่อยเร็ว
ไม่ได้ยังไงก็ต้องช่วย
อุ๊ย ไม่ได้เลย ต้อง อุ๊ย
แย่แล้วผู้หญิงน้อยตกน้ำใครก็ ไปเร็ว
ท่านพี่ ท่านมาแล้ว ชีรุ่กับคนตกน้ำไม่รู้กัน แล้วก็ตกน้ำกันทั้งคู่เลย ท่านพี่รีบช่วยพวกนางที
ทำไม
ท่านพี่
ว่าเน็ตผมไม่ดีก็เลยเล่น Roblox ไม่ค่อยได้
ใครก็ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่
ช่วยด้วย
หมูนี่มันเอียดอ่อนมากเลยนะ
ชิเหรอ
อืม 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 ปากเกดี ยากเอ๊ะ
มาช่วยทีแล้ว
ช่วยคนตกน้
โอ้
ไปช่วยที
my god ประจาโจดหมดมา
เข้า
เอ๊ะเกิดจุดเอ๊ะ
ชิเหรอ
ถ้าคอมเมนต์ว่าผมชอบการ์ตูนอะไรผม
ของ
คอมเมนต์ไว้ ไม่คอมเมนต์ดีกว่าให้ คน ลองคอมเมนต์ มาว่า ผมชอบการ์ตูนเรื่องอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูคลิปหน้า บายบายเจอกัน